พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้น้องสาวเพิ่นสิได้หาบขึ้นเทิงเฮือนแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย พี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็สิได้หาบขึ้นเทิงเฮือน ผู้นั่งอีก ป้าพี่น้อง นี่ สิเฮ็ดข้าวปลูกท่านผู้ชมเอ๋ย ตอนนี้ก็สิได้หาบขึ้นเทิงเฮือนพู้นแหละท่านผู้ชมเอ๋ย ฝนตกเลยท่านผู้ชมเอ้ย ทางนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวครับ แลงมื้ออื่นก็น่าสิได้ปีนข้าว ฟ้อนข้าวที่ได้ตากไว้เกี่ยวมื้อนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยบ่าวลาวใต้เมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย และพี่น้องเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศและเด้อพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยบ่าวลาวใต้เมิดสุผู้สุคนท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้น้อยบ่าวลาวใต้จะพาพี่พาน้องพาพ่อแม่ลุงป้าอาวอาเมิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ได้มาเบิ่งอันนั้นวิถีชีวิต และก็ของครอบครัวน้อยบ่าวลาวใต้ และก็แม่เพิ่นสิพัดข้าวพี่น้องเอ้ย ก็พัดข้าวพี่น้อง เฮาก็รอถ้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นแนวใดก็เฮามารอถ้าลุ้นเบิ่งลุ้นชมไปนำกันพี่น้อง ไป ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังพัดข้าวพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ฝนตก ท้องฟ้าก็มืดครึ้มคือเห็นเลยพี่น้องเอ้ย พี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มท่านผู้ชมเอ้ย ฝนก็เริ่มฝนฟอยท่านผู้ชมเอ้ย ไปพี่น้อง น้อยบ่าวลาวใต้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมไปนำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นได้พัดข้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นน้องชายของเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เป็นผู้ปัดท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นเป็นผู้ปัด นี่ อันนี้จะเป็นเฟืองที่เพิ่นได้หูดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ จักรน่าจะค่อนข้างเป่เพแหละท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่า ມັນໄດ້ໃຊ້ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ແປງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປງໃໝ່ ແລ້ວກະອັນນັ້ນເຮັດ ອັນນີ້ທາງຂ້າງທາງຫຼັງນີ້ດ້ວຍສັງກະສີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະມາຕາບມາອັນນັ້ນໃໝ່ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ອັນນີ້ຈະ ຂ້າງລ່າງນີ້ຈະເປັນບ່ອນຢຽບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເຮົາຈະເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ນີ້ມັນຫັກໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ມັນຫັກແລ້ວ ກະໄດ້ມັດໄດ້ຈອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈອງ. ອັນນີ້ນີ້ກະຈອງໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເອົາເຊືອກນີ້ ມັນກະຄືເຫັນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ກະຊິອອກໝົດແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່ອນຢຽບທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ອັນນີ້ແມ່ເພິ່ນຊິໄດ້ເຮັດແນວເຂົ້າປູກທ່ານຜູ້ຊົມ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນື່ອງຈາກວ່າມີຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າ ເຮົາກໍມາຂູດເຂົ້າ ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍໄດ້ສີ່ມັດຫ້າມັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຂົ້າກໍໄດ້ໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່າເຂົ້ານີ້ມັນບໍ່ເປັນໝາກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເລີຍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ກໍຈອງຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ຄາບ່ອນຕັ້ງອັນນີ້ ກົງພັດພີ່ນ້ອງ ເຮົາເບິ່ງມັນປິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ສະເໝີກັນ ເພາະວ່າແຂ້ວມັນອີ່ສັງມັນກະຫ້ຽນເບິດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ປິ່ນເຮົາຈະສັງເກດເບິ່ງ ມັນປິ່ນບໍ່ສະເໝີກັນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຫູດກ່ອນນີ້ແມ່ເພິ່ນຊິຫູດ ໜ້າຈະເປັນເຂົ້າປູກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າປູກ ຫຼືວ່າເຂົ້າແນວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າເຮັດແນວເອົາໄວ້ ແບບວ່າປັກດຳ ຫຼືວ່າເຮັດຫວ່ານກ້າປີໜ້ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເນື່ອງຈາກວ່າເຂົ້າອັນນີ້ ເຂົ້າແນວປະເພດນີ້ ມັນກະເຮົາໄດ້ເກັບກ່ຽວໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະເລືອກໄວ້ ເລືອກໄວ້ແລ້ວກະຊິເຮັດແນວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເລືອກໄວ້ແລ້ວເຮົາກໍມາຫູດ ຊິມາພັດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
ອີຊ່າງ ໝາກແຕງ ໝາກເຜັດ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ทางนั้นเพิ่นหาบข้าว ฝนตกเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ฝนตกน้ำก็หาบน้ำมัดน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้อยบ่าวลาวใต้บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องได้มาเบิ่งพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาก็ฟ้าวท่านผู้ชมเอ้ย ฝนก็ตกลงมาเลยท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งทางพื้นนี่สั่ง อันนั้นเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นฮูเมิด ขาดเมิดท่านผู้ชม อันนี้ก็ โตนี้ก็เฮายีอีกพี่น้องเอ้ย ยีต่างหาก แล้วก็มีโตมันลีบนี่เฮาก็พัด โตนั้นเบื้องอยู่ใกล้ๆกับโตแม่เพิ่นได้หูดหั่น น่าจะดี แบบว่าน่าจะเป็นเม็ดที่เป็นแก่นดีๆ พี่น้องเอ้ย อยู่นี่นี่น่าจะเป็นลีบ เพราะว่าเฮาปัดบ่ให้มันมีอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีเฟืองที่หลุดออกจากอันนั้น เฟืองที่เฮามัดข้าว มัดข้าวที่เฮามัดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อครับ เมิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກະໄດ້ມາແຕ່ສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເຂົ້າມັນບໍ່ເປັນໝາກແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ເພິ່ນກໍໄດ້ພັກ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເລືອກອັນນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນເຫັດເຂົ້າ ອັນນັ້ນເຂົ້າແນວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າເຂົ້າປູກນັ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຈະເປັນບ່ອນທີ່ເຮົາໄດ້ພັດເຂົ້າ ຫຼືວ່າ ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມັນຈະ ອັນນັ້ນ ຂາດໝົດທາງກອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນພຸ້ນ ຂາດໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍເອົາມາແປງໃໝ່ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມາແປງໃໝ່ ມາເຈະໃໝ່ ກໍເອົາສັງກະສີນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຕອກມາໜີບໃຫ້ມັນເປັນຄືສະພາບເກົ່າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເນື່ອງຈາກວ່າມັນກໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມັນກໍມີການເປ່ເພນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຮົາຈະເຫັນນີ້ ມີການມັດ ມີການຈອງໝົດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ມັນກໍຫ້ຽນໝົດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ນີ້ ຫ້ຽນໝົດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາມາເບິ່ງທາງຫຼັງອີກທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ນີ້ແຫຼະ ມາເບິ່ງທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນບ່ອນຢຽບທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ບ່ອນຢຽບນະ ນີ້ ບ່ອນຢຽບ ມີການອັນນັ້ນ ລຸຍຮຽນເບິດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເອົາຕະປູຕອກໜີບມາອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນໝ້ຽງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ກະທາງນີ້ກະເອົາເຫຼັກມາອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຈອງມາທັງທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນອ່ອນ ໃຫ້ມັນແຂງ ແລ້ວກະມາມັດກັບເອົາລວດມາມັດເຕີມພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວດໃຫຍ່. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກັບກະເບີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄດ້ມາມັດມາຈອງຕື່ມທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຖ້າວ່າບໍ່ມັດບໍ່ຈອງນີ້ມັນຊິແຕກກວ່າເກົ່າ. ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກຸ້ມຮອດໃສແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເຈະໃໝ່ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ກໍມາເອົານັ້ນແຫຼະມາມັດມາຈອງຄືເກົ່າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນີ້ ເອົາມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປບໍ່ສະເໝີແຫຼະ ເບິ່ງພຸ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປທາງເບື້ອງຊ້າຍຂອງນ້ອຍບ່າວລາວໃຕ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເບິ່ງພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າປີນີ້ຊິລອດຫຼືບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ລະປີກໍໄດ້ອາໄສມັນນີ້ແຫຼະເປັນຕົວຊ່ວຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຊ່ວຍພັດເຂົ້າພັດນ້ຳ ພັດເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກໍພັດເຂົ້າຢູ່ເປັນພາ ຄືຢູ່ເຮົາລຽນຢູ່ເທິງອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາລາງເຮືອນນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປິ່ນກ້ອງມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ນ້ອຍບ່າວລາວໃຕ້ຈະລອງຮູດນ້ຳເລີຍ.
ข้าวบ้องเอก โอ้ เดียว จะทำตั้งลูกนะ
เออ ฮะ เออ
พี่น้องเอ้ย สำหรับกານຮູດເຂົ້າຮູດນ້ຳກະໝົດແລ້ວບໍ່ແມ່? ສຳລັບເຂົ້າປູກນີ້ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍັງແຕ່ເຂົ້າທີ່ແບບວ່າເອົາໄວ້ກິນ ອັນນີ້ເປັນເຂົ້າປູກນະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ກະເມື່ອຍພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳຊິໄດ້ຫາບໜຶ່ງ ຫຼືວ່າສອບໜຶ່ງນີ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເມື່ອຍພໍສົມຄວນ ແລ້ວກະໃຊ້ເວລາດົນພໍສົມຄວນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ກະໄດ້ມາປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອຍບ່າວລາວໃຕ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອຍບ່າວລາວໃຕ້ເໝິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຄຸນແມ່ເພິ່ນກຳລັງຊິໄດ້ຕັກເຂົ້າອອກທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ໃສ່ກະຕໍ້ຄືແນວນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຕັກເຂົ້າອອກທ່ານຜູ້ຊົມ. ກະເມື່ອຍພໍສົມຄວນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ສາມສີ່ແລ້ວ ສາມສີ່ໄດ້ຫາບໜຶ່ງ ຫຼືວ່າກະຕໍ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍເອົາມາໃສ່ໃນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
หลังจากที่เฮาได้ขูดมาท่านผู้ชม ก็มาตักใส่กระโตะตื่มท่านผู้ชม เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ทางนั้นจะเป็นน้องสาวของเฮาเองท่านผู้ชมเอ้ย ก็ใส่จักห่างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเหยียบมาปั่น ได้กระต้อหนึ่งพี่น้อง ได้คือสิได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งพุ้นแหละ อันนั้นจะเป็นกระต้อ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังน้อพี่น้อง เรียกว่าอะไรนะครับ ภาษาลาวเรียกว่ากระต้อ แต่ว่าแม่ พี่น้องเอ้ย กระต้อนะครับพี่น้องเอ้ย เหนื่อยมากครับท่านผู้ชมเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องสาวเพิ่นสิได้หาบขึ้นเทิงเฮือนแล้วท่านผู้ชมเอ้ย พี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็สิได้หาบขึ้นเทิงเฮือน ผู้นั่งอีก ป้าพี่น้อง นี่ สิเฮ็ดข้าวปลูกท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้หาบขึ้นเทิงเฮือนพุ้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ฝนตกเลยท่านผู้ชมเอ้ย ทางนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวครับ แลงมื้ออื่นก็น่าสิได้ปีนข้าว ฟ้อนข้าวที่ได้ตากไว้เกี่ยวมื้อนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละท่านผู้ชม ชีวิตชาวไร่ชาวนา คนบ้านนอกคอกนาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพรากจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากครับที่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่เข้ามาดูคลิปน้อยบ่าวลาวใต้แต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย